ท่านประธานครับ ผมขอฝากร้านหน่อยนะครับ
อ้าว อะไรของคุณเนี่ย
พี่กี้ พี่แน่ใจนะคะ ว่าคู่เดทของหนูเป็นเจ้าของตึกนี้อะ
แน่ซะยิ่งกว่าแน่ พี่เช็คประวัติมาแล้ว รวยจริงอะไรจริง นี่
พี่กี้ ฉันว่าพี่โดนหลอกแล้วแหละ ฉันไม่อยากมีสามีเป็นผู้ขายหมูปิ้งนะ
คนขายหมูปิ้งจริงด้วย เราไปดูใกล้ๆกันเถอะ
พ่อค้าคะ เอาหมูปิ้ง3ไม้ข้าวเหนียวห่อหนึ่งค่ะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
นายชื่อเฟิร์สใช่ไหม กล้าดียังไงมันหลอกน้องสาวฉันว่าเป็นเจ้าของตึก
ผมไม่ได้หลอกนะครับ ตึกนี่เป็นของผมจริงๆครับ
เจ้าของธุรกิจมาขายหมูปิ้งได้ยังไง ไม่เจียมตัวบ้างเลย
ไม่ดูสภาพตัวเองเลยนะกระจอก
พวกหมามองเครื่องบินก็แบบนี้แหละพี่ ชอบแฟนรวยจะได้เกาะกิน
ขอโทษนะคะ ถ้าพวกคุณสองคนไม่ซื้อหมูปิ้ง ก็ถอยไปห่างๆเลยค่ะ
เธอเป็นแฟนเขาหรือไง สภาพเหมาะสมกันจริงๆยายเฉิมกับพ่อค้าขายหมูปิ้ง
ถ้าฉันเป็นแฟนเขา ฉันจะดูแลเขาอย่างดีเลยค่ะ คนขยันทำมาหากินแบบนี้ ฉันชอบ
แก
ไปเถอะบุตร ประธานตัวจริงต้องอยู่ในตึกแน่ๆ ตำแหน่งเลขาต้องเป็นของเธอนะ
ขอบคุณนะครับที่ช่วยผม
ไม่เป็นไรค่ะ เห็นอย่างนี้ฉันก็สู้คนนะคะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์งานไม่ทัน
ฉันว่า แกไปหางานใหม่เถอะ ตำแหน่งเลขาท่านประธาน ต้องจบนอกเท่านั้น จะจบนอกจบไหน มันไม่สำคัญหรอกค่ะ เขาวัดกันที่ความสามารถ
คุณครับ คุณลืมหมูปิ้งครับ
อ้าว ขอบคุณนะคะ พอดีว่าฉันรีบไปหน่อย ทำไมรปภที่นี่ ถึงปล่อยให้พ่อค้าขายหมูปิ้งเข้ามาได้ ไม่มีมาตรฐานจริง คุณนี่นิสัยขัดกับหน้าตาจริงๆ
เดี๋ยวผมออกไปเองก็ได้ครับ
ในนี้มีเอกสารภาษาต่างประเทศ รบกวนพวกคุณช่วยแปลให้เสร็จภายใน30 นาที ถ้าใครเสร็จแล้วตามผมไปที่ห้องได้เลยนะครับ
ภาษาอะไรเนี่ย อ้าวคุณเป็นคนขายหมูปิ้งเมื่อเช้าไม่ใช่เหรอคะ
ร้านขายหมูปิ้ง เป็นของคนขับรถผมเองครับ
ฉันขอโทษนะคะ ที่เสียมารยาทกับคุณ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมไม่ถือสา
นายคือพ่อค้าหมูปิ้งมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ผมก็บอกคุณแล้วไงครับ ว่าผมคือเจ้าของที่นี่ ผมขอแฟ้มด้วยครับ คุณบุตรครับแปลภาษาได้เก่งมากครับ ส่วนคุณแนนต้องฝึกฝนอีกมากนะครับ ยินดีต้อนรับเลขาคนใหม่นะครับ คุณแนน
เดี๋ยวนะคะ คุณเฟิร์สเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ฉันเป็นคนแปลภาษาได้ดี แต่ทำไมคุณเฟิร์สกลับไปเลือกยายเฉิมคนนี้ล่ะคะ
จริงๆแล้ว ผมไม่ได้ต้องการเลขาที่เก่งหรอกครับ แต่ผมต้องการ คนที่มีคุณธรรมมากกว่า ความสามารถเราฝึกฝนกันได้นะครับ แต่คุณธรรม ต้องออกมาจากสามัญสำนึกในส่วนลึกของจิตใจ ผมหวังว่าคุณจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดนะครับ
ฉันขอโทษค่ะ ที่ดูถูกคุณ
ไม่เป็นไรหรอกครับผมไม่ถือสา คนเรามักจะเชื่อ ในสิ่งที่ตาเห็นเสมอครับ
ถ้าอย่างนั้น นัดเดทดูตัวของเรา ยังเป็นเหมือนเดิมได้ไหมคะ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะผม มีคนที่ชอบอยู่แล้วครับ
แล้วฉันต้องเริ่มทำงานวันไหนคะ
เริ่มตอนนี้ได้เลยครับ
ตอนนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ผมหมายถึงตำแหน่งแฟนนะครับ ไม่ทราบว่า คุณยินดีจะเป็นแฟนผมไหมครับ